แม่ผู้กอง
เก็บกระดาษเนี่ยลูกกระดาษมัน
ร้อน
ติด
เอาเนี่ยไว้เอาไว้สดไว้สด
นะ
สดเลย
ต่อไปอย่าเพิ่ง
ใจเย็นๆ
ไปทำงานก่อน
ผู้ปางได้มา5 โมงครึ่ง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะติสาสะตุสะตุ โอ้ยอดพรพระพายเอ้ย สั่งเลย
หมดนี้มาหมดแล้วนี่มาให้หมดเลย
ดารัมรกริยสระมนกริยตุกิสมโนอุมมนปริโยติกยสริยตนาญาณตุติกรสยโยติกรวัสยตุกริยตุจิติปิติยตุ มนะมยโตกะสระอายติญามนะตุรมะกรยตุรบะ ทีนี้มันโยติกรโสยโตกยสระมะกรยตุกยสระวติยสระมะกรยตุจิต สยติตุสระจุกยสระปกรวติโยติกรุมัง ตุเยสุติโกเยสุลุตุกังปะปะสยติกรยตุติสยติกรุมะกร
เอ
สระวติจุสระมะ
อมันกำมะลา
งามครับงาม
พอมันจะเกิด
คิดว่าให้หกตัวบ่ติครับ
อาสยามันกรมะสยกยา
จมมื้อนี้ต้องโชคไผโชคมันส่งไปให้เอารถ
อุสยนังกเตสียติกเส
อันที่ครับ
โอเค
ติตุสระปริกยติติจตัง
อ้าวโอ้ยเดี๋ยวเอาไหม
แน่นอน จะไม่อั้นนะ
ชัวร์นะ ชัวร์เลยเนาะ
สองตัวกับสามตัวอีกสยะมันมาที่สามเนาะ528
528
ที่เพื่อนบ่อ้าวถูกไหม
ถูก
เลยนี้ต้อง
ฮะ
มาเลย
มา มั่นใจไม่สองตัวก็สามตัว
ครับ แล้วงวดที่มันผ่านมาเป็นยังไง
ออกทุกงวด
ทุกงวดนะ
ไม่สองตัวก็สามตัวเหมือนกัน
ครับ งวดนี้ปู่ก็มั่นใจ
งวดนี้ก็มั่นใจไม่สองตัวก็สามตัวอีก
ครับ ไอ้ตรงนี้เขาเรียกศาลอะไรปู่
ศาล ปู่ขุนเดชกับขุนจันทร์
เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นอะไรที่มันจะเป็นศาลตรงนี้
เมื่อก่อน ตรงด้านโน้นมันเป็นต้นโพเขาจะมา เอาต้นมาตัดต้นโพออกเลย ให้เขาเอาต้นโพมาไว้ตรงนี้ นะ ศาลแล้วก็ศาลที่หักพัง ก็เอาไปเก็บไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
ขอพรจากปู่ขุนเดชขุนจันทร์ ขอให้หาย เป็นโรคไข้เจ็บกันทุกคน ให้ดีวันดีคืนเนาะ ทุกทั่วโลกมาละ ในโลกนี้